ขอเชิญชวน
เชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ เดี๋ยว ขอเรียนเชิญค่ะผอกกตค่ะท่านผู้ช่วยค่ะขอถ่ายรูปหมู่ด้านนี้นิดนึงค่ะค่ะท่านผู้ช่วยรานีน้องๆมศวด้วยนะคะขอถ่ายรูปหมู่นิดนึงค่ะ
กทม พอมองตากันก็
ค่ะพี่ลูกรัฐไปจัดขบวนเลยค่ะท่านผอกกตอยู่ตรงกลางเลยค่ะเรียนเชิญ
ว่า
ทุกท่านเลยนะคะน้องเตชินน้องดิวน้องไอซ์เลยนะคะมาเรียนเชิญมาถ่ายรูปหมู่ด้านหน้านิดนึงค่ะ
กรกฎาคมช่วยกันมาเลือกตั้งนะครับใช้สิทธิ์นะครับคนเพราะ ไอ้ทิศ
เหลือน้องไอซ์ด้านในอะค่ะเรียนเชิญค่ะนี่แหละค่ะเดี๋ยวถ่ายไปทางนี้แหละค่ะยืนตรงนี้แหละค่ะ ยืนหันหน้ามาหาหนูค่ะ อ่าอ่าน้องมศวไปยืนชูป้ายข้างหลังเลยค่ะ
ตัดสินใจในกระเป๋าเดินทางมาสู่ทาง
หันหน้ามาหาพี่หันหน้ามาหาพี่
กันอยู่ละลาลาย
อ่า
เป็นจึงไดพี่โสดานบ่นอ คนกทม พอมองตากันก็เข้าใจ
น้องไอ้น้องไอ้มาเลยค่ะน้องไอ้มาเลยค่ะผอกกตท่านผู้ช่วยท่านหัวหน้าฝ่ายเรียนเชิญด้านในเลยนะคะ
ไป
ป้ายดึงให้ตึงเลยนะคะ
สามกรกฎาคมสามกรกฎาคมช่วยกันมาเลือกตั้งนะครับใช้สิทธิ์นะครับคุณวัฒนา
อ่าเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญชวน ให้เลือกให้ดีให้เลือกคนดี
ค่ะวันนี้สำนักงานเขตวัฒนาค่ะขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องไปใช้สิทธิ์ในการ
ให้คิดเลือกให้ดีให้เลือกคนดีนะ ครับพี่น้อง
เลือกตั้งสสด้วยนะคะ วันนี้นะคะสำนักงานเขตวัฒนาร่วมกับมศวประสานมิตรและ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ค่ะร่วมกันออกมารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนะคะไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะวันนี้นะคะเรามีน้องไอซ์ศรัณยูนะคะน้องเตชินและน้องดิวเดอะสตาร์ร่วมในขบวนรณรงค์ของเราด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวขบวนเราจะไปต่อที่อาคาร บี บี Tower นะคะยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะตอนนี้แวะพักถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาแห่งนี้ด้วยนะคะ ตามมาเลยจ้าตามมาเลยจ้า จะรีบมามาเดี๋ยวไหน ตอนนี้ค่ะวันนี้นะคะ
น้องครับเดินไปแถว